สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์ 10 นิ้วรุ่น 10180P จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 แบบจะมี 1 ดอกและ 2 ดอก หน้าดอกจะเป็นแบบเย็บกันน้ำได้นะคะ ขอบของเขาจะหนาพิเศษ วัสดุแข็งแรงทนทาน หน้าดอกจะเป็นหน้านูนจำนวนวัตต์ 2,000 วัตต์กำลังขับ 1,800 ถึง 3,000 วัตต์ ค่าโอห์ม 248 โอห์ม ความเร็ว 88 เดซิเบล ขนาดของสินค้าหน้าดอกจะกว้างอยู่ที่ 270 มิลลิเมตร สูง 155 มิลลิเมตร ขอบจะหนาอยู่ที่ 23 มิลลิเมตร ขนาดแม่เหล็กนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 180 มิลลิเมตร หนาอยู่ที่ 40 มิลลิเมตร สินค้าชิ้นนี้นะคะ โครงปั๊มแบบใหม่ชุบโครเมียม แม่เหล็กใหญ่ๆหนาๆแม่เหล็กของเขาจะเป็น 2 ชั้นนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมค่ะ เสียงแบบทรงพลังได้ทั้งนุ่มและหนักแน่นเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ